ฮ่องกงวันสุดท้ายแล้วค่ะ
ว้า
กี่กล้อง โอ้โห มีทุกแขนงอะ ทั้ง iPhone ไอโฟนหมดเลย <laughs> มีไม้เซลฟี่ เรียกพี่ได้ไหม เอ้ยแสงไม่สวยค่ะน้ำทางนี้
อาจจะชี
อาจจะชี
ลองรถค่ะ
วันนี้เหมือน สมาชิกฮอกวอตส์
เฮ้ยระวังระวัง
อุ้ยขอขอโทษค่ะขอโทษค่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษเฮ้ยดีนะคะหลบทัน
เกือบไม่ทันหรอกค่ะ
สวยอะเสื้อ อันนี้ที่ตัวเพิ่งซื้ออะไรปะ
ตอนนี้ลดราคาเหลือเจ็ดร้อย
ไอตัวที่เพิ่งซื้อใช่ไหม
ใช่
ขึ้นกล้องมาก หน้าเจ็บกล้องมาก
นะคะขึ้นจะบานออกหมดเลยค่ะเขาบอกว่าชีวิตเราจะบานปลายให้ธูปลงพื้นก่อน ก่อนที่มันจะตกใส่มือนะคะนะเราอยากจะร่ำรวยอยากได้เงินก้อนใหญ่ แต่เวลาเราขอพรห้ามพูดแค่ในใจนะคะ โอเคค่ะจ๋าอ่ะโอเคพร้อมนะคะ ยกชุดไหว้นะคะ ขึ้นสูงสูงทองแดงการคำนับฟ้าดินครั้งที่หนึ่งขออัญเชิญเทวดาฟ้าดินจงเปิดทาง เชิญองค์ตีจุเอียะจงเป็นสักขีพยานขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐาน อยู่ณสถานที่แห่งนี้จงอวยชัยให้พรที่พวกเราขอนั้นสำลิดผลสมดังความปรารถนา จงช่วยเปิดทาง ขอจงช่วยเปิดบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พรใดอันประเสริฐ ขอจงบังเกิดผล ก ธุรกิจการงาน
มันดูหน้าเหมือนกลัวอะไรอะ
ไม่เมื่อกี้ ควันเต็มตาแล้ว ร้องไห้ค่ะร้องไห้มันออกมา ควันเต็มตาควันเต็มใจ
วันนี้เพื่อนกูสวยจังเลยอ่ะ
เอิ่มล้นไปด้วยความปิติยินดีต่อจากนี้เราจะรวยรวยรวย
ความร่ำรวย อ๋อ
ปีหน้าเรามาใหม่เพราะเราจะได้
ใช่ เราแผนละซื้อจองจองไว้ก่อนเลยล่วงหน้าปีหนึ่ง
เพราะว่าปีหน้าปีได้แน่นอน
อืม
ขอภาพหมู่หน้าวัด
ปกติแล้วที่วัด ปกติแล้วที่วัดเขายังมีแผ่นทองขายใช่ไหมเพื่อน
อ๋ออันนี้ปลื้มปิติเหรอคะโอ้ร้องไห้เลยอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ค่ะ
<laughs> บอมรู้สึกไงบ้างคะ
แสบตา
เมื่อวานเป็นของเด็กแล้วไงวันนี้เป็นของผู้ใหญ่
ตามากเลยอ่ะ ดีค่ะวันนี้ดีมงคลค่ะ
ได้มากี่ซองอะ
ซองอันนี้เป็นซองเปล่า
เอาบัวหอมไปไหนแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
เป็นไงบ้างน้ำ
รวยๆก็ ขอให้ เป็นยังไงหมายถึงอะไร
ไม่ไม่ต้องพูดเป็นเป็นยังไงบ้างเข้าไปข้างในรู้สึกยังไง
รู้สึกว่า สงบค่ะ รู้สึกไงดีอะ
พูดเหมือนพูดกับพี่
รู้สึกหนูไม่รู้ว่ารู้สึกยังไงอะ
เออเอออะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ห้าสิบ
อ่าแล้วแบบวัดในโปรแกรมไม่มีไง
พี่ปุ๋ยมันมีกิมมิคตลอด
เขามีกลางคืนกับกลางวันด้านในเนี่ยไปแห่รอบเมืองเขาจะผ่านประตูเล็กนะคะจากด้านในนะคะของเราไม่ใช่ลูกเทพเราเดินประตูข้างหน้าพอ ประสาทซ้ายขวาไม่มีซ้ายซ้าย
คายออกมาคาย
กินค่ะอุ้ยเขารู้ว่ารู้ว่า เพลงอะไรรู้ป่ะ
เออ
ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเวอร์ชันภาษาจีน
แต่ลองร้องใหม่ดิอะไรนะ
ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเวอร์ชันภาษาจีน ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
<laughs> ลองใหม่
ไม่เอาค่ะ
<laughs> โอ้ยเรียกนโม เรียกนโม เดี๋ยวหนูเรียกให้แป๊บนึง
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
เออไปไหม เพื่อนสนิทกันเป็นแก๊ง แก๊งสายมู
<laughs> ไปไปไป แม่พูดพร้อมกัน
อยากได้คู่นั้นแน่เลยว่ะ
ไปกันต่อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปกันต่อหนึ่งสองสามไปกันต่อพูดกันหนูสิหนึ่งสองสามไปกันต่อ
เก็บอะไรมากมาย
ใช่ แม่ ไป เฮียหนูเอายายไปด้วยลูก
ตาม
เหมือนเก็บตัวนางงามอ่ะเวลา ลงจากโลแล้วต้องแบบคอยถ่ายรูป
ที่ถ่ายสวยอ่ะ
พี่กวางพี่อ้อมยังหนีอยู่นู่น เขาฟังทางไม่รู้เขาถ่ายไม่รู้เรื่องค่ะ เอ้า ขมวดคิ้วกันทุกคนเลยอ่ะ แดดมันแรงนี่
เรียงเลยนะคะ คนตัวเล็กๆย่อก็ได้นะ ค่ะขออนุญาต บ๊ายบายหน่อยค่ะ ตอนนี้เราอยู่วัดแชกงหมิวค่ะ ครบไหมคะ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกรวย รู้สึกสวย
<laughs>
สองสาวไม่ได้เที่ยวด้วยกันสองสาวดึกดำบรรพ์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ได้ค่ะ อ่านวลใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเพิ่มให้ได้
โดนอะไรไปบ้าง
กูไม่มีสมาธิว่ายอ่ะมึงเข้าไป take care
อ่ะนะ ไม่ต้องแกะหนังยางนะคะ แกะหนังยางนะ ได้ได้
สวยขึ้นนะเนี่ย ผิวผ่องมาก แต่หน้าแห้งเชียว <laughs>
นะคะ เดี๋ยวโอเค ทำเสร็จแล้วนะคะ ด้านนู้นเลย คำนับฟ้าดินครั้งที่สอง คำนับฟ้าดินครั้งที่สาม
กับธุรกิจการงาน กับธุรกิจการงาน และการเงิน และการเงิน ของข้าพเจ้า ทำนับสามครั้งคำนับครั้งที่หนึ่ง คำนับครั้งที่สอง คำนับครั้งที่สามเดี๋ยวตั้ง ขอพระองค์ ช่วยองค์บันดล บันดาลให้ ข้าพเจ้า จงบังเกิด แก่ผู้คุ้มครองข้าพเจ้า เอตัง เอตัง เอ ตังเอนะ เรียกตามท่านพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเท้ามีของใคร อันนี้แหวนใช่ไหมโอเคนะ เรียบร้อย อ่ะโอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยว กันนะ โอเค อ่ะโอเคค่ะ
ครั้งที่สอง นับครั้งที่สาม และขอพร ให้ข้าพเจ้า
แล้วอ่ะก็คือจริงๆอ่ะกังหันนะมันอยู่ แต่ก็คือเมื่อกี้เข้าไปแล้วก็คือถ่ายรูปเล่นได้เลยแล้วก็เดี๋ยวบ่ายสามโมงเจอกันหน้าวัด
ปีอะไร ไปหน้าวัดดีกว่า แล้วไงแต่หนูกับแม่ไงแต่ว่าหนูให้แม่แลกกับ ไม่เป็นไรแม่ ตอนนี้มันสบายใจแล้วก้าว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย อีบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ปิดคลิปให้หน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปให้หน่อยค่ะ เป็นคลิปจบบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เหน็บเหน็บแนมหลาน
บ๊ายบาย
ต้องมีเหลี่ยงนะ
เดิน
อุ้ย
ปุ๊กโดนลา
ไม่เป็นไรคนละครึ่งกับหนู
เออทิ้งไป
ลาก่อน